ราคาตลาดห้องท้ายนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านบาท แต่ห้องนี้ขายเพียง 1.79 ล้านบาทนะครับบรรยากาศภายในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมพัด Bright Living Home ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Notting Hill สุขุมวิท 105
โครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้ BTS แบริ่ง เพียง 500 เมตรนะครับ เป็นคอนโด low rise สูง 8 ชั้น มีทั้งหมด 6 อาคารตั้งอยู่บนเนื้อที่ 8 ไร่ครับ ห้องที่นี่มีทั้งหมด 1,113 ห้องนะครับ โดยห้องที่นี่นะครับเขามีทั้งหมดอยู่ 3 type ได้แก่ one bed two bed และ one bed plus
แต่ในวันนี้เองนะครับผมพาทุกคนมาดูห้อง one bed ขนาด 26.15 ตารางเมตร บรรยากาศภายในห้องจะเป็นยังไง มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ เราจะเจอกับบริเวณครัวนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณซ้ายมือนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าห้องนี้เนี่ยเขามีเฟอร์นิเจอร์เพียงเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบพื้นฐานของโครงการที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีชุดครัวตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีช่องใส่เครื่องซักผ้านะครับ อยู่บริเวณนี้มีเตาไฟฟ้า มีซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เป็นพื้นที่เก็บของครับ ตรงนี้เองนะครับใส่ไมโครเวฟและที่สำคัญเลยมี hood ดูดควันนะครับ ชาวคอนโดน่าจะต้องถูกใจสิ่งนี้ เพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้เวลาเราทำกับข้าว ก็จะส่งกลิ่นไปทั่วห้องที่มันแบบมากเกินไปนะครับ ส่วนบริเวณขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นชั้นวางของและที่ใส่รองเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ คือเวลาเรากลับมาจากทำงานเนี่ยเราก็เก็บรองเท้าไว้ในบริเวณชั้นวางรองเท้าได้ แล้วก็เก็บกระเป๋าไว้ในล็อกนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูบริเวณ living room บ้างนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้าง living room เนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ built in มาตั้งแต่โครงการนะครับ ก็จะเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็ระบบไฟสำหรับทีวีนะครับ และชั้นวางของตรงนี้ครับ ถอยมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ที่มี detail ยังไม่ได้พูดไปก็คือบริเวณนี้เนี่ยเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับ เราสามารถตั้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ หรือว่าเราสามารถนั่งทำงานได้ครับ บริเวณตรงข้ามจากชั้นวางทีวีนะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นพื้นที่โล่งสำหรับใส่โซฟาเพื่อนั่งดูทีวีได้ หรือถ้าใครไม่อยากใส่โซฟานะครับ ก็สามารถนอนดูทีวีได้จากห้องนอนได้เช่นเดียวกันนะครับ คือห้องนี้นะครับเขาเป็น one bed แบบเป็น partition กั้นนะครับทำให้ถ้าเรากั้นห้องเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะ one bed แต่ถ้าเราเปิดออกนะครับ มันก็เป็นลักษณะที่คล้ายกับสตูดิโอครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณระเบียงนะครับ ซึ่งระเบียงเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็คือรับแดดเช้านะครับ ก็ระเบียงเนี่ยกว้างประมาณ 60 เซนติเมตรนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการตากผ้าทั่วไปนะครับ มาบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนซึ่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานของทางโครงการที่เขามีมาให้นะครับโดยเตียงนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 5 ฟุตนะครับซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่คอนโดส่วนใหญ่นะครับใช้ใส่ที่นอนกัน ตู้เสื้อผ้านะครับก็เป็นแบบ built-in ลงไปในพื้นที่เลยนะครับต้องบอกเลยว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะครับก็สามารถใส่ได้อย่างจุใจเลยนะครับต่อมาไปดูห้องน้ำกันบ้างนะครับว่าในห้องน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ ในห้องน้ำนะครับก็จะตกแต่งแบบสไตล์ modern minimal ก็ขนาดเป็นสีขาวและก็กระเบื้องพื้นเนี่ยเป็นสีเทานะครับที่สำคัญเลยนะครับก็จะมีกระจกซึ่งเป็นบานใหญ่มากๆนะครับซึ่ง การมีกระจกใหญ่ในห้องน้ำนะครับมันทำให้เราได้รู้สึกไม่อึดอัดนะครับผม สำหรับสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับก็จะเป็นของ American Standard นะครับอีกหนึ่งจุดเด่นของห้องน้ำที่ผมชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือ partition กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ นี่ สำหรับห้องท้ายนี้ที่นี่นะครับ 26.15 ตารางเมตรนะครับเป็นแบบ one bed ราคาตลาดที่นี่เขาอยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านบาทนะครับแต่ว่าห้องที่ผมพาทุกคนมาดูอยู่นี้ราคาเพียง 1.79 ล้านบาทนะครับซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดถึง 500,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะครับช่องทางติดต่ออยู่ใต้ description นะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างและนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของคอนโด Notting Hill สุขุมวิท 105 ที่ผมพาทุกคนมาดูอยู่ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้พัด Bright Living Home ต้องลาทุกคนไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปดูที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย